บินดัดบอกกับโยบว่าเมื่อไหร่โยบจะเลิกพูดมากสักที สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ที่เป็นแบบนี้เพราะความบาปของโยบไง พี่น้องครับถ้าโยบกับบินดัดไปอยู่ในรายการโหนกระแสกรรชัยต้องบอกว่าอุ้ย ครับพี่น้องที่รักครับเรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีนะครับวันนี้เราอ่านพระธรรมโยบในบทที่ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราก็จะรวมถึงเมื่อวานด้วยนะครับในบทที่ สิบแปด เพราะว่าบินดัดนั้นยังไม่สรุปให้พี่น้องฟังเลยวันนี้บินดัดพูด โยบตอบโสฟาพูดโยบตอบ เอาละครับดูครับว่าเพื่อนทั้งสองท่านนั้นจะใช้คำพูดเชือดเฉือนจิตใจของโยบสักแค่ไหนครับเราไปดูด้วยกันครับ บทที่สิบแปดครับ บินดัดเข้ามาพูดกับโยบในรอบที่สอง เริ่มต้นเหมือนรอบแรกเลยครับจะพูดอีกนานสักเท่าไหร่ โยบ ท่านจะพูดมากแบบนี้อีกนานไหม พูดด้วยเหตุผลหน่อยได้ไหม ฟังกันหน่อย เรามาพูดกับท่านดีๆทำไมท่านพูดกับเราเหมือนวัวเหมือนควายใช้คำเกลี้ยกล่อม บินดัดบอกว่าโยบนั้นไม่ได้ให้เกียรติเขาเลย พูดกับเขาด้วยความเกลี้ยกล่อมมองเขาโง่เขา นี่คือสิ่งที่บินดัดมองโยบนะครับบินดัดเอง โทษโยบว่าเขาทนทุกข์ทรมานอย่างนี้เพราะสิ่งที่เขาทำนั่นแหละฮะเป็นผลจากสิ่งที่เขาทำ บินดัด พูดในยะคล้ายกันเลยครับเพื่อนทั้งสามคนเนี่ยพูดในยะเดียวกันเลย พระเจ้าทรงยุติธรรม ใช่ครับพระเจ้ายุติธรรม พระเจ้าทรงลงโทษคนชั่วอวยพรคนอธรรม แต่อันนี้เสมอไปไหมครับไม่เสมอไป ความทุกข์ ที่เกิดกับโยบ น่าจะเกิดจากความชั่ว มันเป็นความบาปมันจึงเกิดผลแห่งความทุกข์ทรมานของโยบ ใช่ไหมครับ และอีกอันหนึ่งครับ เพื่อนๆของโยบบอกว่าถ้าโยบหันหลังจากความบาป กลับใจใหม่สารภาพกับพระเจ้าพระเจ้าจะเริ่มต้นการอวยพรเข้าใหม่ พี่น้องครับ สิ่งนี้เป็นศาสนศาสตร์เพื่อนโยบนะ คริสเตียนหลายคนก็มีความคิดคล้ายๆแบบนี้ พี่น้องครับถ้าเราพิจารณาในพระธรรมโยบเราจะเห็นพระลักษณะ ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีอธิปไตยครับพระองค์ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้พระองค์ทรงครอบครองและควบคุมทุกอย่างไว้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับโยบไม่ใช่ตามที่เพื่อนกล่าวหาเลยนะครับ ดังนั้นเพื่อนจึงบอกว่าโยบพูดแบบไม่มีสติเพราะโยบพูดไม่ให้เกียรติเพื่อน ดังนั้น นะแทนที่จะให้เกียรติเพื่อนๆในฐานะที่เป็นนักปราชญ์นักคิด เป็นผู้อาวุโสที่เป็นคนมีมีคนนับหน้าถือตากลับมองเขาเป็นคนโง่เขลาเหมือนวัวเหมือนควาย ดังนั้นบินดัดจึงวางแผนครับเพราะว่าเขาโจมตี ครับด้วยเหตุผลกับโยบไม่ได้ หรือไม่สามารถทำให้โยบนั้นอับอายละอายต่อความบาปและกลับใจใหม่ได้ครับดังนั้น บินดัดจึงใช้วิธีการใหม่ครับ ขู่ครับ ขู่โยบด้วยความตายครับ อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าโยบประสบกับความตาย ดังนั้นบินดัดจึงให้ภาพครับการกลัวความตายให้เกิดขึ้นในจินตนาการภาพของโยบว่า ดังนั้น เพราะว่าอะไรฮะ ตัวบินดัดเชื่อว่าทุกคนมนุษย์ทุกคนกลัวความตายแต่พี่น้องครับเราอ่านมาเราเห็นโยบเรียกร้อง <coughs> จากพระเจ้า <coughs> จากพระเจ้าใช่ไหมครับว่า ขอนำเขาออกจากสภาพชีวิตแบบนี้พูดง่ายๆคือพระเจ้าปล่อยให้เขาตายไปเถอะ ใช่ไหมครับโยบเรียกร้องแบบนี้ถูกไหมครับดังนั้น บินดัดเองก็ กำลังทำสิ่งที่ผิดพลาดด้วยการขู่โยบด้วยความตายครับ ภาพที่บินดัดใช้ภาพสี่ภาพชัดเจนครับเป็นเรื่องของการตายของคนชั่ว เป็นการตายของคนอธรรมบินดัดบอกว่า คนอธรรมนั้นเหมือนกับอยู่ในเต็นท์ฮะ แล้วตะเกียงดับ ตะเกียงดับภาพของตะเกียงดับหมายถึง ชีวิตนะครับที่มีพระเจ้าอยู่และปรากฏว่า พอพระองค์ทรงเอาลมปราณออกไปเอาทุกสิ่งออกไปสิ่งนั้นก็เลยดับเหมือนชีวิตที่ดับลงไป ครับพออยู่ในเต็นท์ตะเกียงดับเกิดอะไรขึ้นครับ ก็มืดครับก็ต้องออกจากเต็นท์ครับภาพที่สองก็คือกับดักฮะบินดัดให้ภาพกับดักบอกว่าเมื่อออกมาจากเต็นท์แล้ว ก็เดินไปตามทางหาที่ปลอดภัยปรากฏว่าเจอแทนที่จะเจอที่ปลอดภัยบริเวณนั้นเต็มไปด้วยกับดักวางไว้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตาข่ายเป็นบ่วงนะครับเป็น กับดักอุปกรณ์ต่างๆที่ซ่อนอยู่ในพื้น สิ่งเหล่านั้นใช้จับนกจับสัตว์ เหมือนกันครับบินดัดกำลังเปรียบเทียบว่าอุปกรณ์เหล่านั้นใช้ ในความตายใช้ดักจับคนชั่วคนอธรรมที่ละทิ้งพระเจ้านะกบฏกับพระเจ้าและ ไม่ซื่อสัตย์กับพระเจ้าพระเจ้าจึงทำแบบนั้นแหละ และก็บอกว่า คนที่หนีกับดักไม่ได้พอถูกกับดักแล้วยิ่งหนีเท่าไหร่ทำไมครับก็ยิ่งเจ็บปวดเท่านั้นยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บความมืดก็ ก็มืดลงมืดลงและอันตรายก็จะรายล้อมชีวิตของเขาด้วยเหมือนกันนี่บินดัดกำลังหมายความอย่างนี้แล้วอะไรต่อไปครับภาพต่อไปบินดัดให้ภาพคือคนที่ถูกไล่ล่าครับความตายนั้นเป็นเหมือนกษัตริย์แห่ง ความน่าสะพรึงกลัว บินดัดกำลังจะบอกว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับความตาย ดังนั้น ความตายนั้นจึงไล่จับนะครับไล่จับคนที่เป็นคนอธรรม ดังนั้นเมื่อเขาออกมาจากเต็นท์แล้ว พอเต็นท์ดับนะ ไฟที่อยู่ในเต็นท์นั่นนะครับพอมันดับลงมันจะเป็น กำมะถันเป็นขี้เถ้า นะครับกำลังจะบอกว่าจุดจบของชายคนนี้ของโยบอ่ะ จะ เจอกำมะถันและไฟกำลังบอกว่าถ้าโยบตายโยบจะไปเจอไฟ นะครับในนรกนะฮะ พี่น้องครับและสุดท้าย บินดัดให้ภาพของต้นไม้ นะครับที่หยั่งรากเมื่อรากมันเริ่มเหี่ยวเฉากิ่งมันตายแล้วมันก็จะถูกตัดออกไม่ช้ามันก็จะโค่นลงครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โยบบอกว่าต้นไม้เวลาถูกตัดกิ่งตัดอะไรเนี่ยมันก็จะมีความหวังเดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้นมาอีกแต่บินดัดบอกไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ตายลงนะครับมันก็จะโค่นลงเพราะมันเหี่ยวเหี่ยวแห้งไป นะครับและบินดัดบอกว่า ความตายนี่แหละคือชะตากรรมของคนอธรรม และเป็นที่อยู่ของคนไม่รู้จักพระเจ้า เป็นไงล่ะครับบินดัดเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดทำไมพูดแบบนี้กับโยบครับ ราวกับว่าโยบนั้นเป็นคนไม่รู้จักพระเจ้าและต้องตกไปอยู่ในบึงไฟนรกติดกับดักของความตาย นี่แหละครับเพื่อนรักบินดัด ในบทที่สิบเก้าหลังจากบินดัดได้บรรยายถึงความน่าสะพรึงกลัวของความตายให้กับโยบฟังแล้วโยบก็ได้มีโอกาสขึ้นชี้แจงและตอบโต้บินดัดแล้วตำหนิ กับพวกเขาว่าพวกท่านเองจะทรมานข้าด้วยคำพูดและบทขยี้ข้าแบบนี้อีกนานสักแค่ไหนท่านพูดสบประมาทพลาดพลั้งดูหมิ่นข้าสิบหนแล้วสิ่งที่ทำท่านทำผิดแก่ข้านั้นพวกท่านไม่ละอายเลยหรือ คำพูดที่พวกเขานะครับเราเห็นแล้วว่าพูดกับโยบเป็นไงครับถนอมน้ำใจไหมไม่ถนอมน้ำใจเลยนี่เป็นสิ่งที่ เป็นบทเรียนกับเรานะครับพี่น้องครับอยู่กับมิตรให้ระวังคำพูดอันนี้เป็นคำสุภาษิตพังเพยโบราณของไทยใช่ไหมครับยังใช้ได้ครับดังนั้นเวลาเราอยู่กับใครก็แล้วแต่เราอย่าทำร้ายเขาด้วยคำพูดของเราครับรักษา <coughs> เราจะพูดให้กำลังใจเขาหรือเราจะพูดทำลายเขา สิ่งที่เราพูดไปนั้นเราช่วยรักษาเขาหรือ เอาน้ำเกลือราดใส่แผล สิ่งที่เราพูดนั้นเพิ่มภาระให้เขาหรือเอาภาระช่วยช่วยแบกภาระของเขา ดังนั้นเราจะต้อง อ่อนไหวในประเด็นนี้นะครับ เวลาเราพูดกับใคร ต้องจินตนาการด้วยว่าถ้าเราเป็นเขาแล้วเราฟังเนี่ยเราจะรับกำลังใจไหม นะครับอย่าพูดให้ใครเขารู้สึกไร้ค่าอย่าให้เขารู้สึกหมดหนทางในการเผชิญความทุกข์ยากลำบากทั้งหมดของเขาครับท่านที่รักครับ เราต้องใส่ใจต่อความต้องการของเขาเราต้อง ใส่ใจในการที่เขากำลังต่อสู้ดิ้นรนในความทุกข์ยากลำบากของเขา ย้อนครับ โยบบอกว่า ถ้านะครับย้ำคำว่าถ้าถ้าเขาหลงทำผิดจริง ความผิดนั้นก็ตกอยู่ที่เขาไม่ใช่หรือ โยบยังปกป้องความ ความซื่อสัตย์สุจริตของตัวเองนะครับว่าตัวเองนั้นไม่ได้ทำบาปและไม่คู่ควรกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ โยบนะครับได้ตอบโต้นะครับให้บินดัดเห็นภาพเจ็ดภาพในชีวิตของโยบเจ็ดภาพด้วยกันนะครับ อันแรกครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเหมือนสัตว์ที่ถูกขังอยู่ครับ นะเขาบอกว่าจงทราบเถอะว่าพระเจ้าทรงผิดต่อข้าที่พระองค์ทรงเอาตาข่ายล้อมข้าไว้โยบกำลังเห็นภาพตัวเองถูก นะครับกับดักตาข่ายของพระเจ้า ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ทำบาปนะครับแต่พระเจ้าพระองค์ทรง มีพระประสงค์ในการที่จะจับเขาไว้ครับ ภาพที่สองครับโยบบอกว่าตัวเขาเองเป็นเหมือนจำเลยที่อยู่ในศาล พระเจ้าพระองค์ทรงพิพากษาและพระองค์ทรงทำผิดต่อโยบด้วยโดยการจับเขาไปพิพากษาโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ตั้งข้อกล่าวหาเขาโดยไม่ฟังเขาชี้แจงเลย นี่คือสิ่งที่โยบบอกนะครับแล้วก็โยบก็โยบก็เรียกร้องความยุติธรรมกับให้กับตัวเองด้วยภาพที่สามครับ โยบมองตัวว่าตัวเองนั้นเป็น คนที่เดินทางออกไปแต่เดินไปไหนไม่ได้เพราะถูกล้อมกรอบไว้ครับ นะ ทำให้โยบนั้นไม่สามารถมองอนาคตข้างหน้าได้มองไม่เห็นสิ่งข้างหน้าได้เพราะพระเจ้าทรงปกคลุมเขาไว้ด้วยความมืดล้อมเขาด้วยความมืดครับ ภาพที่สี่โยบบอกว่าเขานั้นเหมือนกษัตริย์ที่ถูกปลดครับ เป็นเหมือนกษัตริย์ที่ถูกมงกุฎหมายความว่าเขานั้น กษัตริย์เนี่ยมงกุฎนี่คือเกียรติยศ ใช่ไหมครับคืออำนาจใช่ไหมครับ เวลากษัตริย์ถูกถอดจากการเป็นกษัตริย์เนี่ย สิ้นสภาพครับเป็นเฉลยครับ อันนั้นเราเห็นกษัตริย์ใน ใน อาณาจักรเหนือและอาณาจักรใต้ใช่ไหมครับพอถูกกวาดต้อนมาเป็นเฉลยเนี่ยโอ้โหไม่มีค่าไม่มีราคาเลยครับสิ้นสภาพโยบบอกว่าตัวเขาเป็นอย่างนั้นเหมือนกันภาพที่ห้าครับเหมือน อาคารนะครับเหมือนโครงสร้างที่มันพังมาทุกด้านเลย ถูกทำลายทุกด้าน โยบบอกกำลังบอกว่าอะไรที่เขาเคยมีเขาเคยแข็งแกร่งบัดนี้มันพังทลายหมดอะไรที่เคยเป็นประโยชน์บัดนี้มันไม่มีประโยชน์สำหรับเขาแล้วมันถูกทำลายทั้งหมดเลย นะครับภาพที่หกครับโยบใช้ภาพของต้นไม้ที่ถูกถอนฮะ ต้นไม้ที่ถูกถอนพอมันไม่มีรากรากไม่ถึงดินไปไงครับต้นไม้ก็ ตายฮะชีวิตโยบเหมือนกัน นะบอกว่าชีวิตเขากำลังจะตายภาพที่เจ็ดครับภาพสุดท้ายโยบบอกว่า ชีวิตเขานั้นกลับเป็นเหมือนกับเมืองที่กำลังถูกล้อมอยู่พระเจ้าทรงล้อมเขาไว้พระเจ้าทรงให้ศัตรูนะครับมาล้อมชีวิตเขา ทหารกำลังจะโจมตีเขามาล้อมเขาเป็นเวลานานเขาไปไหนไม่ได้นี่นี่คือภาพในสิ่งที่โยบมีความรู้สึกนะครับ โยบฉายภาพทั้งเจ็ดภาพให้ดูแล้วว่าเขากำลัง ถูกพระเจ้าทำอะไรแล้วต่อมาครับในข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบสอง โยบเลยบอกความรู้สึกครับความรู้สึก ความรู้สึกยังไงรู้ไหมครับเขารู้สึกโดดเดี่ยวเขารู้สึกอ้างว้างครับเพราะว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเนี่ย มันส่งผลถึงความสัมพันธ์กับคนรอบๆข้าง ภรรยาเขาเนี่ย <coughs> นะครับเป็นไงครับแค่ลมหายใจภรรยาก็ยังเหม็นเลย ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ คนรับใช้ที่เคยรับใช้ใกล้ชิดก็หมางหมางเมินนะครับเบือนหน้าหนี นี่คือสิ่งที่โยบได้รับ คนทั้งหมดนะครับกำลังมองดูโยบด้วยกายภายนอกพี่น้องครับโยบโดยเนี่ยมีพระ ในพระธรรมโยบนะครับมีการบรรยายว่าผิวหนังของโยบนะครับเต็มไปด้วยแผลและในแผลนั้นมีหนอนอยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้ามีหนอนอยู่ด้วยแสดงว่ามันส่งกลิ่นเหม็นคนที่มีแผลผุพองและใกล้จะตายเป็นแบบนั้นครับ ผู้คนต่างหน้าต่างรังเกียจเขาและพยายามที่จะหลีกเลี่ยงอยู่ใกล้ครับ ไปปฏิบัติตัวต่อโยบเหมือนกับโยบนั้นเป็นโรคที่น่ารังเกียจ พี่น้องครับและเรามาดูชีวิตของพระเยซูคริสต์ พระเยซูเวลาไปทำพระราชกิจของพระองค์ใช่ไหมครับพระองค์ไปอยู่กับคนบาปทั้งๆที่คนทั่วไปไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนบาปพระองค์ทรงสัมผัสแตะต้องคนที่เป็นโรคเรื้อน พระองค์ทรง อยู่กับโสเภณี นั่งอยู่กับโสเภณี และสิ่งที่พระองค์ทรง ลดพระเกียรติของพระองค์จริงๆคือพระองค์ทรงสิ้นพระชนบนกางเขนร่วมกับโจร อาชญากร นี่แหละครับพระเยซู ในพระธรรมอิสยาห์ห้าสิบสามบอกว่าพระองค์ทรงถูกดูหมิ่นและถูกทอดทิ้งจริงๆดังนั้นพี่น้องครับพระเยซูเป็นภาพที่พระองค์ไม่เคยรังเกียจคนบาปนะครับไม่เคยรังเกียจคนที่น่ารังเกียจ ดังนั้น เราต้อง เป็นเหมือนพระเยซู ในข้อที่ยี่สิบนะฮะบอกว่า ผิวหนังเขาเนี่ยแห้ง นะครับเป็นเหมือนหนังหุ้มกระดูกแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับมองเห็นเขามองเห็นผ่านผิวหนังใสๆเนี่ยมองเห็นกระดูกสีเหลืองๆเลยมาเป็นแบบนั้นนะครับในการบรรยายของของโยบเนี่ย ดังนั้น ในตอนสุดท้ายนะครับในข้อยี่สิบสามถึงข้อยี่สิบเก้า โยบกำลัง จะ บันทึกคำพูดของเขาเป็นการถาวร และ ก่อนที่เขากำลังจะตายเนี่ยเขาอยากจะให้พระเจ้าทรงพิสูจน์เขา เขาต้องการให้ผู้คนจำตัวโยบเองว่าเขาทนทุกข์ทรมานอย่างไร และ เพราะว่าบินดัดเนี่ยบอกเขาว่า คนชั่วนั้นจะตาย นะครับโดยที่ไม่มีใครจดจำแต่โยบบอกว่า โยบต้องการให้ทุกคนจดจำว่าเขาจะตายอย่างไรเขาตายโดยปราศจากความผิดที่พระเจ้าทรงทำเขานี่คือสิ่งที่โยบระบายความทุกข์กับ บินดัดนะครับ นะในข้อยี่สิบหกบอกว่าถ้าชีวิตของฉันร่างกายของฉันถูกทำลายไป ร่างกายของข้าข้าจะเห็นพระเจ้านะครับ ดังนั้นโยบก็ยังมีความหวังว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะทำให้เขาฟื้นขึ้นจากความตายครับ ในข้อ ในข้อยี่สิบห้านี้คำว่าผู้ไถ่นะครับเป็นผู้ไถ่เดียวกับโบอาสที่ไถ่ นางรูธนะครับจากญาติของตัวเองนะครับเป็นลักษณะเดียวกันครับ แต่เรารู้ว่าผู้ไถ่ที่โยบพูดถึงมองถึงอนาคตหมายถึงใครครับหมายถึงพระเยซูคริสต์นะครับขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับในข้อยี่สิบแปดถึงข้อยี่สิบเก้าโยบ นะครับ ปิดท้ายด้วยบอกว่า พวกเพื่อนๆทุกคน ไม่บอกว่าตัวโยบเองถูกพิพากษาใช่ไหมครับพวกเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนกันก็จะต้องถูกพิพากษาเช่นเดียวกันครับ นะถ้าบอกว่าพระเจ้าพิพากษาโยบ พระเจ้าก็จะพิพากษาพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันครับ เพื่อนคนที่สามพูดรอบที่สองคือโสฟาครับโสฟามารอบนี้ไม่มีอะไรใหม่ครับพูดเหมือนเดิม พระเจ้าจะลงโทษคนชั่ว ดังนั้นโยบ ควรที่จะสารภาพบาปแล้วเข้าหาพระเจ้าจะดีเสียกว่า พี่น้องที่รักครับ ศาสนศาสตร์ของโสฟาเนี่ย เป็นศาสนศาสตร์ของ ผลของกรรมนะครับ คือพอเกิดเหตุเกิดขึ้น ศาสนศาสตร์ของโซฟาเนี่ยเป็นการตีความย้อนหลังครับ เมื่อผลที่เกิดขึ้นแบบนี้ความทุกข์แบบนี้เจ็บป่วยแบบนี้สูญเสียแบบนี้แสดงว่าต้องมีความบาปอะไรก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนถ้าไม่มีไม่เกิดผลอย่างนี้หรอกนั้น ศาสนศาสตร์ของโสฟา เป็นการดูที่ผลครับ หลายครั้งนะครับพี่น้องครับคริสเตียนเราก็ดูผลแบบนี้แหละ <laughs> นะครับเราก็ตัดสินคนจากผลเหมือนกัน นะดังนั้นขอพระเจ้าเมตตานะครับที่เราจะมีสายตาในฝ่ายวิญญาณอย่างถูกต้องพี่น้องดูด้วยกันครับว่าโสฟานั้นใช้ ข้อพิสูจน์สามข้อนะครับ ที่พูดถึงชะตากรรมของคนชั่วคนอธรรม ว่าชะตากรรมของคนชั่วคนอธรรมนั้นโอ้โหน่าสะพรึงกลัวมาก และบอกเลยครับมี สามสิ่งด้วยกันที่โสฟาบอกครับหนึ่งครับชีวิตของคนชั่วคนอธรรมนั้นสั้นครับอายุไม่ยืนหรอก อีกอันหนึ่งครับอันที่สองครับ บอกว่าทรัพย์สินที่โยบมีมาเนี่ยนะครับในอดีตไม่ว่าจะเป็นที่ดินฝูงสัตว์และก็ลูกหลานบริวารเนี่ย นะครับที่มีมากทวี มันเป็นความสุขแค่ชั่วคราวครับ เพราะ <coughs> ความสุขของบรรดาคนชั่วส่วนใหญ่นั้น ก็เป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วและโสฟายังบอกต่อไปครับว่า ความตายของบรรดาคนชั่วนั้นโอ้โหเจ็บปวด ทุกข์ทรมานมาก นี่คือศาสนศาสตร์ของโสฟาครับ พี่น้องครับ จริงๆแล้วเนี่ย โสฟาเองประนามโยบผิดหรือถูกครับ ผิดครับ โสฟาประนามโยบแบบผิดๆครับพูดถึงจุดจบของคนชั่วคนอธรรม ดังนั้น จริงๆแล้วแรกๆก็เหมือนจะถูกนะครับเพราะว่า ความบาปที่ทำเนี่ย มันมันดูเหมือนจะยั่วยั่วเย้าใจเร้าใจ คนที่โกหกคนที่ลักขโมยคนที่กดขี่ข่มเหงคนที่ปล่อยเงินกู้แบบแบบโหดๆนะครับแบบนั้นน่ะ แบบในพระธรรมอาโมสนะครับ กดขี่ข่มเหงคนอื่นจนได้รับผลประโยชน์มากมาย นะครับบางครั้งเขาก็มีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวแต่ในจริงในความจริงนะพี่น้อง คนที่ทำแบบนี้อายุยืนมีไหม คนชั่วอายุยืนมีไหมมีครับ คนดีๆอายุสั้นมีไหมครับมีครับ ดังนั้นโสฟา พูดถึงโยบผิดมากเลยครับ ดังนั้น สิ่งที่โสฟาคิดผิดก็คือคนที่ทำบาปนั้น อาจจะยังไม่รับโทษ อาจจะยังไม่รับผลในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ครับ เป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้ครับ เพราะการลงโทษคนชั่วคนอธรรมนั้นอาจจะถูกเลื่อนออกไปครับ เลื่อนออกไปจนถึงวันแห่งการพิพากษาคือวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เป็นได้ครับ ดังนั้นเราทุกคนนะครับในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน เราไม่ควรที่จะหลงไปกับความสำเร็จหรืออำนาจของคนอธรรมคนชั่วคนที่ไม่มีจงมั่นใจนะครับว่าพระเจ้ายุติธรรมแน่นอน ถึงวันนี้ขณะที่เขายังมีชีวิตเขายังไม่รับโทษนะครับ วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าการพิพากษา ที่มีผลกับจิตวิญญาณชั่วนิรันดร์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนวันนั้นจิตวิญญาณของคนที่ไม่มีพระเจ้าของคนอธรรมจะถูกพรากจากพระเจ้าชั่วนิรันดร์ครับ ในบทที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ โยบตอบโต้โสฟาในเรื่องของแนวคิดจุดจบของคนชั่ววิถีชีวิตของคนชั่วโสฟาบอกว่าคนชั่วนั้นจะไม่มีทางร่ำรวยคนชั่วจะไม่มีทางเจริญคนชั่วจะไม่มีความสุข โยบ นะครับหักล้างแนวคิดนี้เลยครับถ้าโสฟาบอกว่า คนชั่วคนอธรรมนั้นจะอายุสั้น โยบบอกว่าคนอธรรมอายุยืนก็มี คนอธรรมร่ำรวยก็มี เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับคนชั่วเจริญก้าวหน้ามีไหมมีครับ คนชั่วเป็นใหญ่เป็นโตมีไหมมีครับ ดังนั้นทำไมพระเจ้าถึงปล่อยแบบนั้นล่ะ คำตอบคือพระเจ้าพระองค์ทรงกระทำได้ทุกสิ่งครับพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยพระองค์ทรงมีพระประสงค์ต่อเหตุการณ์เหล่านั้นนะ และมนุษย์เอง ไม่สามารถที่จะประเมินความดีของตนเองหรือความดีของพระเจ้าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับ สถานการณ์ของชีวิตกับความดีความชั่วนั้น พี่น้องครับ มันเกี่ยวข้องกัน เกี่ยวข้องกันไหมครับเกี่ยวข้องกันแต่ไม่เสมอไปนะครับ ไม่เสมอไปไม่ใช่ทุกเคสครับ ในกรณีของโยบนี้เราเห็นชัดเจน นะครับในกรณีของ คนที่ตาบอดนะครับในพระธรรมยอห์นที่สาวกของพระเยซูบอกว่าเขาทำบาปอะไร นะครับพ่อแม่เขาทำบาปอะไรทำไมเขาถึงมาตาบอด ครับพระเยซูบอกว่าเขาไม่ได้ทำบาปอะไรแต่เขาตาบอดเพื่ออะไรฮะ เพื่อจะเห็นพระสิริและฤทธานุภาพของพระเจ้าในชีวิตของเขา พี่น้องครับโยบก็เหมือนกัน เพื่อนๆของโยบนะครับบอกว่า ความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับความประพฤติการกระทำและผลลัพธ์ของคน แต่ว่า โยบบอกว่าความสำเร็จนั้นมีพื้นฐานมาจากจิตใจของคนนะ ถึงแม้ว่าโยบวันนี้เขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะความเจ็บป่วยความสูญเสียแบบนี้นะครับทั้งร่างกายและจิตใจแบบนี้แต่โยบยังยืนยันว่ายังยืนยันว่าพระเจ้าพระองค์ทรงมีพระพระสติปัญญาเอ่อพระปรีชาญาณนะครับมีสติปัญญานั้นสูงส่งกว่ามนุษย์ โยบจึงตั้งคำถามนะครับบอกว่าใครเล่าจะสั่งสอนพระเจ้าได้ ดังนั้นพี่น้องครับเรา จะตอบสนองต่อสถานการณ์ เราจะต้องมีท่าทีต่อพระเจ้าที่ถูกต้องกับพระเจ้านะครับไม่ว่าเราจะทุกข์ยากลำบากแบบไหน ท่าน ไม่มีทางไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธพระเจ้านะครับ พี่น้องครับจงเชื่อมั่นในพระเจ้าต่อไปว่าไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร พระเจ้าทรงครอบครองเสมอ พระเจ้าทรงครอบครองในชีวิตของเราเสมอ ไม่มีอะไรครับในชีวิตของเราที่พระเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแสดงว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ของพระองค์ซ่อนอยู่ในนั้นครับบางครั้งวันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นก็ตามนะครับเราต้อง วางใจในพระเจ้าอุทิศชีวิตของเราให้พระองค์ทำทุกอย่างนะครับถวายพระเกียรติเต็มที่ไม่บ่นต่อว่าพระองค์ท่านที่รักครับ แม้เราอ่านเรื่องราวของโยบในบทที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า หากคนที่เจริญรุ่งเรืองคนที่มั่งคั่งคนที่ร่ำรวยคนที่มีอำนาจนั้นทั้งๆที่พวกเขาเหล่านั้นทำความชั่ว นะครับแล้วเราพวกเราเนี่ยเราจะทำความดีไปเพื่ออะไรเมื่อทำชั่วแล้วได้ดี ครับ ดังนั้นพี่น้องครับอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปจากบทที่ผ่านมาเนี่ย คนที่เป็น ผู้ที่เป็นผู้พิพากษาคือพระเจ้าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นคือวันแห่งการพิพากษาครับมนุษย์ทุกคนไม่ว่ายากดีมีจนร่ำรวยมีอำนาจหรือต้อยต่ำทุกคนจะถูกเข้าสู่การพิพากษาแล้ววันนั้นครับคนที่ไม่มีพระเจ้าคนอธรรมจะถูกแยกจากพระเจ้าชั่วนิรันดร์ครับพี่น้องครับนี่คือบทสรุปครับทั้งสี่บทนะฮะตั้งแต่บทที่ สิบแปดใช่ไหมครับสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ของพระธรรมโยบครับ และวันพรุ่งนี้ครับการสนทนาสนทนารอบที่สามเกิดขึ้นครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องนะครับสุดท้ายนี้ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเห็นว่ามีประโยชน์พี่น้องแชร์ออกไปครับเป็นพระพรครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ